ฮัลโหล
Hello，比手的B B 们，大家好，
比说的比比们，大家好，
我们是
我们是
LingOrm。
LingOrm。
最喜欢今天的哪一套穿搭？
ชอบลุคนี้ค่ะ นานๆทำทีตื่นเต้นมากๆ
เราก็เออจริงๆหลิงก็ชอบนะลุคลุคของหมายถึงว่าของน้องออมนะ
Because baby I'm a rock
ส่วนหลิงเหรอลุคแรกคืออะไรนะจำไม่อ๋อลุคแรกเป็นเป็นบัลเล่ต์แบบหลิงชอบลุค
เฉพาะเพลง
มู่หลาน
อ๋อโมหลาน
ใช่ชอบมู่หลานเพราะว่ามันเท่ดี
如果为自己筹备婚礼，你们会比较重视什么环节？
เอาจริงๆขั้นตอนแต่งอะมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ออมอยากให้ความสำคัญกับขั้นตอนการแต่งหน้าทำผมและถ่ายรูปและอาหารในงาน
มีอะไรบ้างอะ ฉันรู้ละ
ทำไมหรอ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้สำคัญจริงจริงๆมันก็สำคัญทั้งงานแต่ว่าหลิงอ่ะไม่อยากให้ความสำคัญกับการการถ่ายรูปจนจนคนอื่นไม่เห็นเราอ่ะคือหลิงเคยร่วมงานแต่งงานแล้วแบบคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังตัดเค้กแต่ภาพที่หลิงเห็นก็คือรอบข้างคือตะกร้อง <laughs> ล้อมเค้กหมดเลยแล้วหลิงก็เห็นภาพนั้นด้วยแบบไม่เห็นภาพนั้นน่ะหลิงก็เลยรู้สึกว่าเออมันเสียดายก็เลยแบบหลิงจะไม่ให้ความสำคัญที่สุดก็คือตากล้องที่ล้อมรอบเค้กหรือว่าอะไรใด
ออมขอสักสองคนก็พอในงาน
ๆอืม
อืม
อะไรอีกอะไรอีก
แค่นี้แหละจริงๆก็ให้ความสำคัญกับทุกอย่างนั่นแหละ
อาจจะชุดของหลิงก็อาจจะชุดเพราะห ลิงรู้สึกว่า
How can I forget ชุด
อ๋อเออ
แต่งงานเราต้องมีชุด
เออเพราะหน้าผมก็ต้องมีมันก็ต้องมีหมดแหละใช่แต่ว่าหลิงแค่รู้สึกว่าชุดเป็นอะไรที่เราอยากเราอยากให้มันคลาสสิกสุดๆที่แบบเวลาลูกหลานมองกลับมาก็ยังยังยังไม่ out of time ใช่ยังไม่ดูเก่า
ยังไม่ดูเก่า ออมอยากให้ชุดแต่งงานออมเป็นแบบเรียบๆผ้ามันๆแหวกหลังแบบเรียบๆนะแบบ timeless
แต่ ออมเธอจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วไปไปแฟชั่นอะไรอ่ะครั้งแรกที่เราไปดูแฟชั่นโชว์ที่เอ็มสเฟียร์แล้วมันจะมีนางแบบคนหนึ่งที่ใส่ชุดเดินผ่านแล้วออมก็บอกว่าอยากได้ชุดแบบนั้นซึ่งน้องออม
พี่หนิงจำได้ไงออมลืมไปแล้วอ่ะ
พูดฝั่งตรงข้ามทุกอย่างกับชุดนั้นหมดเลยชุดนั้นคือเป็นชุดที่ฟรุ้งฟรุ้ง
ฟูฟู ฟูฟู
แล้วก็ไปยาว
ฟังนะฟังนะเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
ๆเปลี่ยนไวเกินน้อง <laughs> จี้ถามไม่ทันเปลี่ยนไวเกิน
ฉันอยากได้ชุดเรียบแบบติดแกลมอ่ะ
น้องออมโตแล้ว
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 โตแล้วเหรอเนี่ย
เธอโตแล้วค่ะน้องออมเธอเธอกินกาแฟก็แสดงว่าเธอโตแล้ว
มันเหมือนรู้กันอยู่สองคนแล้วมันตลกอ่ะ
ใช่มันตลกกันสองคนไงแต่ว่าเออนั่นแหละมันคือภาพที่
ใช่ ใช่ คนอื่นเขาไม่ได้ขำอะไรกับเรา
ภาพภาพที่เราเราสองคนแบบรู้กันนั่นแหละ
น้ำตาจะไหล
ก็คือ
น้องโตแล้วครับ
ตอนแล้วก็เลยเปลี่ยนได้
不是小金毛
ชื่อ
我是金毛
จิ้งหมา
分享一下觉得自己不自信的时刻。
เวลาหลิงร้องเพลงกับเต้นน่ะหลิงจะไม่มั่นใจสุดๆเลย
อืม
เออเวลาขึ้นแฟนมีตร้องเพลงกับเต้นยิ่งแรกๆก็คือยิ่งไม่มั่นใจเลย
อืม ของออมน่าจะเป็นแบบเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ
อืม
คือออมอาจจะดูมั่นใจแต่จริงๆแล้วออม insecure แต่ว่าทุกครั้งที่ออมดูมั่นใจเพราะว่าออมมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอด มีแม่ มีแบบมีพี่ มีแบบทีมงานอยู่เป็นเพื่อนตลอด ออมเลยดูมั่นใจ แต่ว่าแบบเอาจริงๆแล้วออมเป็นคนขี้อายมาก ออมไม่มั่นใจตลอดเวลา ตอนเด็กๆออมไม่มั่นใจจนถึงขนาดแบบ ไม่กล้าเดินไปซื้อ ไม่กล้าเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวในร้านอะโอ้เป็นคนไม่มั่นใจเลย
เพราะอะไร
ไม่รู้แค่ไม่กล้าเดินอะกลัวกลัวโดนคนอื่นจัดแต่ว่าไม่เป็นไรตอนโตเราแบบเราแข็งแกร่งขึ้นแล้ว
二零二四最开心和最遗憾的事情是什么？
มีความสุขที่สุดหรอจริงๆฉันคิดตลอดนะแต่ฉันลืม
เออ สิ่งที่ทำให้ออมเสียใจที่สุดออมก็ลืม เสียดายที่สุดก็ลืมเหมือนกันส่วนมีความสุขก็นอกจากเรื่องงานครอบครัวอืมของพี่อะ
มีความสุขที่สุดเหรอ มีความสุขที่สุดก็คงคงเป็นช่วงที่ได้อยู่กับคนที่เราอยากอยู่ด้วย สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ ส่วนเรื่องที่เสียใจที่สุดก็คือฉันทำฉันทำแหวนหายในมูลค่าเยอะอยู่
Oh my god
ก็ก็เสียใจอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คิดว่าเออฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ไป
ใช่
อืม
最近有没有新的兴趣或者新的想要完成的东西？
ในเรื่องงานก็ก็อยากอยาก go inter ส่วนเรื่องเรื่องส่วนตัวอยากให้รางวัลตัวเองเป็นจริงๆอยากให้รางวัลที่บ้านเป็นบ้าน
เอ่อความสนใจเป้าหมายใหม่ๆและความสนใจใหม่ๆช่วงนี้น่าจะเป็นแบรนด์ Keep Silent ค่ะคือตอนเนี้ยอืมเหมือนจัดการแค่มีแค่สมาชิกในครอบครัวที่คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบอยากจะตั้งทีมขึ้นมาเพื่อแบบอ่ะอย่างเช่นจะส่งต่างประเทศแล้วก็แบบออกแบบคอลเลกชันใหม่ๆออกมาให้มันแบบไปในทิศทางเดียวกันแบบ branding อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบดีๆหน่อย
อืม อืม ก็ธุรกิจของตัวเอง
ใช่สนใจเรื่องนี้มากทุกวันนี้ทำงานกลับบ้านไปก็คือรีบกลับไปคุยงานเรื่องนี้แล้วค่ะ
อืม
如果睡醒发现自己变成拉布布了，会做什么？
กลัวค่ะลาบูบูเป็นสัตว์ประหลาดนะคะแล้วตัวฉันไปไหนอะฉันรักบูบูก็จริงแต่ฉันอยากกอดบูบูมากกว่าเป็นบูบูแต่ฉันชอบลาบูบูมากอาจจะคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะลาบูบูก็น่ารักจะเอาไปหลอกเด็กครับลาปูลาปูลาปูลาป
แต่ฉันทึ่งในในเพลงแล้วก็ท่าเต้นของลาบูบูมากก็อาจจะ
ู ลาปูลาบูปูมัน
เออเนี่ย
มันแค่เด้งขึ้นมาในหัว
ลาบูลาบูลา
ลาบูลาบูแล้วก็มีอีกเพลงนึงด้วยนะมันเป็นเพลงสอง
ปูลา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 
ลาปูลาปูปูลาปูลาปูลาปูปู
ฉันรู้แล้ว ฉันจะจัดฟันให้ลาบูบู
จัดทำให้ลาบูบูอย่างเงี้ยเหรอ
อืมใช่ถ้าฉันตื่นมาฉันเป็นลาบูบูฉันจะไปหาหมอฟันก่อน
dentist dentist
对矛盾和误会的看法及处理方式。
เจเจก็โดนเข้าใจผิดมาตลอด
เข้าใจผิดได้แต่อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไม่จริงอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือว่าถ้ามีวิธีที่ดีที่สุดก็บอกบอกหลิงหน่อยแต่ว่าสำหรับ
แต่ต้องบวก
ใช่แต่ว่าสำหรับหลิงก็หลิงก็ยังคงอยู่เฉยๆอ่ะอืมก็อาจจะไม่ได้แก้ไขตรงนั้นไปแต่หลิงเป็นคนเงียบอะไม่ค่อยอธิบายอะไร
二零二五年想要完成的三件事。
ทำแบรนด์ให้มีชื่อเสียง
อืม
แบบเป็นวงกว้าง
อืม
แล้วก็สองคือได้เล่น ละครหรือภาพยนตร์
อืม
แบบ character ใหม่ๆที่เราไม่เคยเล่น
อืม
แล้วก็สามคือ go inter ครับ
อืมอยากซื้อบ้านคิดไม่ออกอ่ะ
ซื้อหมา
ไม่อยากซื้อบ้านอะ
อ๋อเหรอ
เลี้ยงเลยอะ
เนี่ยใจคนเปลี่ยนอีกแล้ว
อยากซื้อบ้านแล้วก็ทำ Always Wonder ให้ ให
ให้โด่งดัง
้ ให้โด่งดัง แล้วก็ go inter มากขึ้น อยาก
如果拥有超能力，会选择帮助弱者还是惩罚坏人？
เอางี้ไหมเราเป็นกันคนละอย่างเดี๋ยวเราลงโทษคนที่ไม่ดีเอง
อืม
เธอช่วยเหลือผู้อ่อนแอ
อืม
โลกเราจะได้ผดุงความยุติธรรมเดี๋ยวออมจะ เดี๋ยวออมจะจัดการคนไม่ดีเอง
อืม ก็ดี โลกนี้จะได้ดี
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังเรามาจนจบยังไงก็ฝากติดตามนิตยสารปีโซแล้วก็พวกเราสองคนด้วยนะคะพี่หลิง
อืมฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
We love you.